สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็จะแนะนำนะครับวิธีการ ใช้งานแอพพลิเคชันนะครับแอปรายงาน timeline ของบุคลากรโรงเรียน สายอนุสรณ์นะครับว่าเวลาใช้งานเนี่ยใช้งานอย่างไรนะครับ ก็เริ่มจากนะครับ ถ้าเราได้รับลิงก์นะครับทาง ไลน์ อย่างเช่นอันนี้นะครับให้เราแตะไป นะครับให้แตะไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับแตะไปตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ อพอกดเข้ามานะครับแอปพลิเคชันเนี่ยจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ อพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับก็จะเห็นหน้าหน้าแรกนะครับเสร็จแล้วให้เรากดไปตรงนะครับ บันทึก timeline ตรงนี้นะครับจิ้มเข้าไปตรงบันทึก timeline ตรงนี้ครับเมนูบันทึก timeline เขาก็จะให้เราใส่บันทึก timeline อย่างเช่นนะครับ ก็ใส่อันแรกนะครับก็กดเข้าไปนะครับในบริเวณนี้ตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามานะครับแล้วก็เลือกนะครับรายชื่อของของท่านเองนะครับไม่ว่าจะเป็นของท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ของคุณครูหรือของพี่เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับอย่างเช่นของอของผมนะครับสมมติผมชื่อนายจุลพงศ์นะครับจันฉายผมก็แตะไป กดไปตรงนี้ตำแหน่งจะมีให้เลือกเลยครับเป็นรองผู้อำนวยการนะครับแตะเบอร์โทรเข้าไปนะครับเบอร์โทรก็คือ สมมตินะครับเบอร์ของผมก็คือศูนย์ เก้า ห้านะครับกดเข้าไปนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม หก หก ศูนย์ เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง อย่างนี้นะครับกด go นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมากดแตะไปที่วันที่ครับวันที่สมมติวันนี้นะครับวันที่ผมทดสอบนี่ครับกดโอเคเข้าไปนะครับแล้วก็ เวลารายงานแตะเข้าไปนะครับเวลารายงานเนี่ยให้เราแตะไปที่ ตรงเวลานะครับตัวนี้มันเป็นตัวเลขอยู่นะครับชุดนี้มันเป็นตัวเลขอยู่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ใช่นะครับให้กดไปที่ ด้านบนนี่นะครับก็คือตรงของส่วนของเวลาตรงนี้นะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ สามารถที่จะแตะไปตรงนี้นะครับเวลานะครับเราแตะไปตรงส่วนของเวลาตรงนี้นะครับแตะเข้าไปนะครับเห็นไหมครับสมมติผมรายงานตอนนี้นะครับก็คือ เวลา สิบนาฬิกาแล้วผมต้องการเวลาผมต้องการ สิบนาฬิกา สามสิบนาทีครับผมก็แตะไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมาอยู่ที่สามสิบนาทีแบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่โอเคนะครับกดมาที่โอเคตรงนี้นะครับเราตรวจสอบดูแล้วนะครับว่าเวลาที่เราต้องการรายงานเนี่ยนะครับ มันจะเป็น เอ เอ็ม กับ เอ เอฟ เอ็ม นะครับตรงนี้นะครับเป็น เอ เอ็ม ก็คือภาคเช้านะครับถ้าเป็นสิบตอนบ่ายมันก็จะเป็น เวลาของภาคบ่ายนะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราตรวจสอบเวลานะครับดูแล้วว่าถูกต้องนะครับก็ให้เรากดมาที่คำว่าโอเคตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่โอเคได้เลยครับกดปึ้งเข้าไปเวลาก็จะขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว สถานที่นะครับตรงนี้ให้เรากรอกเข้าไปเช่นผมจะบอกว่า อ, ออก จากบ้านนะครับหรือเราจะใช้การการพิมพ์ด้วยเสียงก็ได้นะครับกดเข้าไปตรงนี้
ออกจากบ้านแวะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าปากซอยแล้วเข้าโรงเรียนสายอนุสรณ์
แบบนี้นะครับ วิธีเดินทางเราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ
รถยนต์ส่วนตัว
ผู้ร่วมเดินทางเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเราก็บอกว่าไม่มี นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อ อ่าต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับเป็นการส่งฟอร์มนะครับว่าฟอร์มของเรากรอกครบทุกช่องเรียบร้อยแล้วให้เราติ๊กไปตรงเครื่องหมายถูกนะครับ รอสักครู่นะครับเขาจะมีข้อมูลคำว่า send นะครับ send ก็คือส่งเรียบร้อยแล้วอันนี้นะครับก็เป็นการบันทึก timeline ของเราในแต่ละวันนะครับในการแจ้งการเดินทางของเรานะครับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ หากเราไม่ต้องการใช้งานแล้วเราก็กดออกไปธรรมดานี่นะครับก็ออกไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ